เค็มประโยคทุกคำหอมงาดำอร่อยมากปอเช่ประเทศไทยโดย AAS Group
ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ มาตรงเส้นที่รถไฟฟ้าสายสีชมพูพาดผ่านนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า รถไฟฟ้าสีชมพูมันต่างกับรถสีเหลืองตรงไหน เนี่ยครับข้างหน้าเราเนี่ยครับสถานีรถไฟฟ้าของสายสีชมพูนะครับโมโนเรลสีชมพูนั่นเอง ซึ่งตอนนี้รถก็ออกจากซอยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ต่างยังไงนะ ซึ่งเราจะเห็นว่าตัวสถานีคล้ายกันนะครับแต่ตรงทางขึ้นลงนะครับของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับจะอยู่ตรงแนวฟุตบาทนะครับนี่ไม่มีการเวียนคืนพื้นที่เลยนะครับผมเนี่ยอยู่ตรงแนวฟุตบาทพอดีเลยนะครับผม นี่และทางขึ้นก็จะแคบกว่านะครับ เพราะว่าได้แค่ตรง แนวนี้ครับเดินขึ้นได้ทีละ2คนนะครับผม ไม่สามารถเดินขึ้นได้หลายคนเลยนะฮะ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถนะครับและไปดูสักสถานีหนึ่งครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวต้องดูกันนะครับ เดี๋ยวไปสถานีต่อไปนะครับซึ่งแต่ละสถานีก็ห่างกันประมาณเกือบกิโลเมตรนะครับผม นี่คือสถานีต่อไปนะครับผม ชื่อ ห้ามจอดนะครับตรงนู้นก็ห้ามจอดตรงนี้ก็ห้ามจอดนะครับผม ไม่มีที่ให้จอดเลยครับผม รามอินทรา44นะครับนี่เราจะไปถึงเลียบด่วนแล้วนะ ถ้าเราไม่ได้ถ่ายสถานีนี้ก็คงไม่ได้ถ่ายครับถ่ายแค่บนรถนะครับผม ต้องดูว่ามีที่จอดหรือเปล่านะครับผม มันไม่มีที่จอดสักที่นะครับตอนนี้ จอนะ ถ้าเราไปจอดในซอยนั่นนะ ก็ไม่ได้ ไม่มีที่จอดเลยครับผม เนี่ยครับ เป็นทางขึ้นแบบนี้ครับ เราถ่ายบนนี้ก็ได้ครับผม ไม่ต้องจอดก็ได้ครับผม เพราะไม่มีที่ให้จอดเลยครับผมตอนนี้ หรือจะไปจอดในนี้ครับ ซึ่งจะอยู่ในแนวฟุตบาทนั่นเอง ซึ่งข้างหน้าเรานะครับผม ก็จะเป็นแนวที่รถไฟฟ้าสาย สีชมพูเนี่ยครับ ที่เขาว่าจะขึ้น สูงสุดเลยนะครับผม จะขึ้นสูงสุดคือต้องข้ามทางด่วนศรีรัตน์นะครับผม น่าจะไม่ใช่สถานีนี้หรือเปล่าวะ น่าจะไม่ใช่ครับ ต้องอีกสถานีหนึ่งนะครับผม น่าจะใช่หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ เอ๊ะ หรือน่าจะใช่ นี่ก็ทางที่เขาขึ้นไปข้างบนนะ ก็ไปไหนวะ อ๋อ ทางขึ้นไปทางด่วนนะ นี่ไง สถานีวัชรพลนะครับ ซึ่งเป็นสถานีก่อนข้ามทางด่วนนะครับผม ซึ่งวัชรพลนี้ก็จะเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีเทานั่นเอง เนาะ นี่คือสถานีวัชรพลนะครับผม ซึ่งอนาคตถ้าสายสีเทาสร้างก็จะเชื่อมกับสถานีนี้แหละครับผม และข้างหน้าก็เป็นทางด่วนศรีรัตน์นะครับผม เนี่ยครับทางด่วนศรีรัตน์นะครับ ซึ่งข้ามเป็นจุดที่สูงที่สุดของแนวเส้นทางสายนี้นะครับผม ซึ่งตกลงว่าเราก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ ไม่ได้ลงไปถ่ายนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถ่ายจากบนรถก็ได้ครับผม เพราะหาที่จอดรถไม่ได้นะครับผม แต่เพื่อนๆที่ใช้ก็คงจะรู้นะครับว่าทางมันแคบแค่ไหนนะครับผม นี่เส้นทางต่อไปนะครับ เราก็จะไปทางเลียบด่วนนะครับ ซึ่งจะเป็นแนวของ รถไฟฟ้าสายสีเทานั่นเอง เนี่ยไปตามนี้เลยสายสีเทาซึ่งไปจนถึง วัชรพลทองหล่อเลย แล้วคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย